4 ความลับ live อย่างไรให้มีคุณภาพค่ะ โค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้ 7 หลักค่ะ ซึ่งตัวโค้ชเหมยค่ะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนในวันนี้ 4 ความลับ live อย่างไรให้มีคุณภาพนะคะ ซึ่งคุณสามารถจะเอาความรู้ดีๆเนี่ยค่ะที่โค้ชเหมยแบ่งปันนะคะ เพื่อให้คุณค่ะประสบความสำเร็จมากขึ้นบนโลกออนไลน์นะคะ คุณสามารถเอาไปแบ่งปัน คุณสามารถเอาไปสอนต่อ คุณสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองกับธุรกิจของคุณนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เติบโตมากขึ้นนั่นเองนะคะ และค่ะตัวโค้ชเหมยก็ทำธุรกิจค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์และออฟไลน์มาเป็นระยะเวลา 20 ปีค่ะ ซึ่ง 20 ปีเป็น 20 ปีที่สะสมประสบการณ์ สะสมความสำเร็จมาไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ และค่ะตัวโค้ชเหมยก็ได้อยู่ในเส้นทางของการเป็นครูเป็นโค้ชและได้เรียนรู้ในเรื่องของการ เป็น Certified Professional Trainer นะคะ และก็เรียนอยู่ในเส้นทางของการฝึกอย่างเป็น Professional Trainer มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเอาเคล็ดลับดีๆนี้ค่ะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะทำไลฟ์ให้มีคุณภาพค่ะ คุณจะต้องรู้ความลับ คุณจะต้องรู้ 4 ความลับนี้นะคะ และ 4 ความลับนี้จะสามารถทำให้คุณค่ะเติบโตและประสบความสำเร็จมากขึ้นบนโลกออนไลน์ค่ะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ ความลับที่ 1 ก็คือรีวิวให้ชัดค่ะ รีวิวให้ชัดว่าสินค้าที่คุณกำลังจะมาขาย สินค้าที่คุณกำลังจะมาบอกต่อมาช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนนั้นนะคะ สินค้าของคุณค่ะมีดีอะไร สินค้าของคุณเนี่ยค่ะช่วยแก้ปัญหาให้เขาเรื่องอะไร จะต้องเจาะลึกจะต้องพูดให้เขาได้เข้าใจได้เห็นว่าทำไมเขาต้องซื้อทำไมเขาต้องใช้สินค้าของคุณ ทำไมเขาต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ในการที่จะซื้อสินค้าของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะต้องมีการพูดให้ชัดเจน รีวิวให้ชัดไปเลยว่ามันสามารถช่วยเขาเรื่องอะไร แก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คน สินค้าของคุณแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนคะ สิ่งนี้จะสามารถทำให้คุณค่ะ มียอดขาย มีออเดอร์ และสามารถที่จะปิดการขายได้ง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องขาย ถ้าคุณรีวิวชัดเจน คุณบอกเขาให้ชัดเจน บอกให้แจ่มแจ้ง บอกให้ถึง detail เนี่ยค่ะ จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้คนค่ะ ตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณได้ง่ายๆ นั่นเองนะคะ นี่คือการทำไลฟ์ให้มีคุณภาพ พูดให้เต็มที่ พูดให้ตรงประเด็น และพูดให้กระชับให้ชัดเจนให้กับผู้ฟังเขาได้รู้ว่าประโยชน์ที่เขาจะได้นั้นนะคะ มันคืออะไร โอเคนะคะ นี่คือเรื่องที่ 1 ความลับที่ 1 คือรีวิวให้ชัดเจน บอกให้รู้ลึก บอกให้ถึงประโยชน์ ให้ดีฟลงไปเพื่อให้ผู้ฟังค่ะ เขาได้เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังแบ่งปันนะคะ ความลับที่2ค่ะ คือการขายค่ะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะออกมาขาย ก็ขายให้ชัดเจน แจ้งโปรโมชั่นให้ชัดเจน แจ้งของแถมให้ชัดเจน ต้องเตรียมพร้อมวันนี้ค่ะ คุณอยากจะออกมาแบ่งปัน คุณอยากจะออกมาขายสินค้านี้ มันเป็นประโยชน์กับเขามากจริงๆ คุณจะต้องแจ้งราคา แจ้งโปรโมชั่น แจกของแถมให้อะไรเขาค่ะ พูดให้ชัดเจน และก็สั้นกระชับ ผู้ฟังเขาเข้าใจได้ และเขาก็จะตัดสินใจเป็นลูกค้าคุณได้นั่นเองนะคะ ความลับที่ 3 ก็คือ personal ค่ะ ก็คือตัวคุณนั่นเองนะคะ การที่คุณจะออกมาขายสินค้า การที่คุณจะออกมาแบ่งปันความรู้ การที่คุณจะออกมาช่วยเหลือผู้คนบนโลกออนไลน์ค่ะ คุณจะต้องแสดงตัวตนให้ชัดเจน แสดงตัวตนให้ชัดเจนคืออะไรคะ ยกตัวอย่างเลยอย่างโค้ชเหมยนะคะ ตัวโค้ชเหมย ชื่อเพจว่าสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้7หลัก ซึ่งความหมายนี้ก็คือ โค้ชเหมยสามารถสอนมือใหม่ให้ทำออนไลน์ได้ และสามารถช่วยคนที่เป็นมือใหม่ ให้มีรายได้จากการทำออนไลน์ ไม่รู้แหละว่าคุณจะขายสินค้าอะไร ไม่รู้แหละว่าคุณจะทำเรื่องอะไร ที่อยู่บนโลกออนไลน์โค้ชเหมยสามารถที่จะช่วยคุณให้มีรายได้ได้ และทำไมต้องมีรายได้7หลักล่ะสำหรับคนฝันใหญ่ค่ะสำหรับคนฝันใหญ่สำหรับคนอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์นะคะซึ่งจะต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ว่าเราจะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์เพื่ออะไร ต้องแสดงตัวตนให้ชัดเจน เพราะว่าผู้ฟังเขาก็เข้าใจเข้าถึง และมันก็จะตรงประเด็น คือมันคือการเจาะกลุ่มให้ตรงประเด็นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวโค้ชเหมยมีเพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้7หลักค่ะ เป็นการเจาะจงเลยกลุ่มมือใหม่ที่ต้องการทำออนไลน์ และต้องการประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ และต้องการเป็นครูเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สื่ออย่างชัดเจน แล้วตัวคุณล่ะ วันนี้คุณคือใคร คุณต้องแสดงตัวตนให้ชัดเจน แสดงในแบบที่เป็นคุณ โอเคไหมคะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามดจรโอเคนะคะ ไม่ต้องฝืนเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งสำหรับตัวโค้ชเหมย โค้ชเหมยก็เป็นตัวของตัวเอง เมื่อก่อนคือ พยายามดจรมากเลย พยายามที่จะ ค่ะ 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 แต่นั้นมันไม่ใช่ตัวเรา พอมันไม่ใช่ตัวเรา มันฝืนค่ะ พอมันฝืนแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ และเราก็รู้สึกว่าเราพูดไม่ได้ fulfill เราพูดไม่ได้ แบบเป็นตัวเราที่มันชัดเจนจริงๆน่ะ แต่พอเรารู้แล้วว่าใช่ ต้องเป็นตัวเรา เพราะว่าคนบนโลกออนไลน์ ชอบ real ชอบสิ่งที่เป็นความจริง ชอบอะไรที่ไม่ fake ซึ่งวันนี้ค่ะ ถ้าคุณจะอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ คุณออกมาเป็นตัวของตัวเอง แสดงตัวตนให้ชัดเจน ชื่อเพจชัด แล้วคุณก็จะสามารถขายอะไรคุณก็ขายได้ คุณต้องขายตัวเองก่อน โอเคนะคะ ขาย personal brand ของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วคุณจะขายสินค้าอะไรเป็นร้อยเป็นหมื่นสินค้า คุณก็สามารถขายได้ แต่สิ่งที่เริ่มแรกเลยคือ คุณจะต้องชัดเจนกับตัวตนของคุณ เพื่อให้คนได้เข้าถึง เพื่อให้คนได้รู้จักตัวคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นตัวเองไม่ต้องพยายามฝืน ไม่ต้องพยายามเป็นใคร เป็นตัวเองให้ชัดเจน และการเป็นตัวเองค่ะ จะสามารถทำให้คนค่ะ จดจำตัวคุณได้อย่างดีมากๆเลย เขาจะจดจำสิ่งที่เป็นคุณ เขาจะจดจำสิ่งที่คุณสร้างแบรนด์ตัวตนขึ้นมา ซึ่งหลายๆ คนเราก็เห็นใช่ไหมคะ อย่างพิมรี่พายใช่ไหมคะ เขาจะมีการแสดงตัวตนของเขาอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีคนชอบ character แบบเขา และจะมีครูมีอาจารย์มีโค้ชแต่ละคนนะคะ อย่างอาจารย์ The Money Coach อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องการเงิน เขาก็จะมี character ของเขา อย่างอาจารย์บัณฑิตค่ะ ก็เป็นใน look ของนักธุรกิจด้วย แล้วก็เป็น look สไตล์สบายๆค่ะ คนจะจดจำได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณสร้าง personal brand ของตัวเองหรือยังนะคะ วันนี้คุณจะต้องให้ชัดเจนกับตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 4 คือการให้ความรู้นั่นเองนะคะ การให้ความรู้จะสามารถทำให้ผู้คนค่ะ ได้รู้ว่าตัวตนของคุณเนี่ยค่ะ อยากจะออกมาแบ่งปัน อยากจะให้ความรู้จากสิ่งที่คุณรู้ จากสิ่งที่คุณลงมือทำมาแล้ว ซึ่งเขาจะสัมผัสได้ค่ะ ผู้ฟังผู้ดูสัมผัสได้นะว่า คุณกำลังแบ่งปันเพื่ออะไร คุณต้องการที่จะเอา หรือคุณต้องการที่จะให้เขาสัมผัสได้นะวันนี้ถ้าคุณจะออกมาแบ่งปัน ถ้าคุณจะออกมาให้ความรู้ค่ะ คุณจะต้องแบ่งปันด้วยความจริงใจ แบ่งปันความรู้จากใจของคุณ จากสิ่งที่คุณได้เจอมาจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำอย่างแท้จริง และสิ่งที่คุณแบ่งปันค่ะ จะต้องตรงประเด็นกับชื่อเพจของคุณ ตรงกันกับสินค้าของคุณที่คุณมีนะคะ ซึ่งมันจะสอดคล้อง มันจะสามารถร้อยเรียงต่อกันไปได้ คนที่เขาทำธุรกิจแบบเดียวกันกับคุณค่ะ เขาก็จะสนใจในสิ่งที่คุณแบ่งปันและนำเสนอนั่นเองนะคะ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการที่คุณค่ะ จะต้อง ไม่พยายามที่จะขายจนเกินไป และสิ่งที่สำคัญค่ะ คุณจะต้องให้ความรู้ที่เป็นเชิงของการ how to เป็นการให้ความรู้ให้วิธีการให้การปฏิบัติให้กับเขาได้นะคะ เขาก็จะสามารถเอาไปลงมือทำเอาไปลงมือปฏิบัติ แม้คลิปวิดีโอของคุณแม้ไลฟ์ของคุณไลฟ์นั้นค่ะจะเป็นไลฟ์ฟรีๆเลย แต่คุณสามารถที่จะให้ how to ให้วิธีการกับเขาได้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถทำให้คุณมีแฟนเพจเพิ่มมากขึ้น และคนติดตาม คนดูคุณค่ะ เขาก็จะรู้เลยว่าคุณแบ่งปันจากความจริงใจ คุณแบ่งปันจากหัวใจที่ต้องการเป็นผู้แบ่งปันด้วยการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถเอาความรู้ดีๆนี้ เอาเคล็ดลับดีๆเนี้ยค่ะ ไปใช้กับตัวคุณนะ และคุณก็สามารถที่จะเอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อได้นะคะ โค้ชเหมยยินดีอย่างมากๆเลยนะคะ หรือค่ะ ถ้าท่านไหนค่ะอยากจะออกมาที่จะทำออนไลน์ค่ะ แต่คุณไม่รู้ค่ะว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โค้ชเหมย มีการ coaching ให้ค่ะ เป็นการ coaching ให้ 3 ชั่วโมงนะเป็นการ coaching ที่จะทำให้คุณค่ะมีคอร์สออนไลน์ สามารถสร้าง personal brand สามารถที่จะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และจะสามารถรู้ได้ว่าคุณจะเป็นใครบนโลกออนไลน์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปมองเลยว่าคุณจะขายอะไร ตอนนี้อย่าเพิ่งมุ่งหน้าไปที่การขายค่ะ แต่ให้ค้นหาว่าวันนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะออกมาสร้าง personal brand ในแบบไหนให้คนจดจำโค้ชเหมยมีการ coaching ให้คุณ 3 ชั่วโมงค่ะ ซึ่ง 3 ชั่วโมงนี้จะสามารถดึงตัวตนของคุณออกมาได้ ดึงศักยภาพที่คุณมีอยู่ค่ะ เอาออกมา เพื่อสร้างเป็นเงินสร้างเป็นรายได้ และได้ช่วยเหลือผู้คนไปพร้อม ๆ กันได้นะคะ คุณมีทั้งเงินได้ทั้งการช่วยคน และคุณก็สามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและให้ผู้อื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ โค้ชเหมยสามารถดึงของที่คุณมีอยู่ในตัวออกมานะคะ เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จและเป็นเม็ดเงินให้กับคุณนะคะ คุณจะสามารถสร้างคอร์สออนไลน์ สามารถที่จะผลิตเงินนะคะ ให้กับตัวคุณแม้กระทั่งนอนหลับนะคะ ซึ่งการ coaching นี้ค่ะ 3 ชั่วโมงเป็นวิดีโอคอลราคาเต็มอยู่ที่ 15,999 บาท แต่ถ้าใครอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ให้ไปเลยราคาอยู่ที่ 12,999 บาท เป็นวิดีโอคอลเป็น private coaching เลย และค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเจอตัวนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 35,999 บาทนะคะ คุณสามารถมาเจอตัวกับโค้ชเหมยได้ ถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ให้ราคาไปเลย เป็นโปรโมชั่นอยู่ที่ 25,999 บาทนะคะ และเราก็จะมาพบเจอกันและเราจะเจอกันเต็มวันเลยนะคะ ซึ่งโค้ชเหมยก็จะพาคุณสร้าง personal brand พาคุณค่ะเดินหน้าต่อบนโลกออนไลน์ แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างที่คุณจะต้องสร้าง personal brand นะคะ และโค้ชเหมยค่ะ ก็จะพาคุณทำในแต่ละจุด แกะในแต่ละส่วนที่คุณติดอยู่นะคะ และเราจะมาคุยกันนะคะ และพบเจอกันในคลาส และพบเจอกันในการมาเจอตัวนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถทักไปได้ที่ line @coach.wasana นะคะ ซึ่งคุณก็จะได้รับคำแนะนำรับคำปรึกษาจากแอดมินนะคะ และเรามาพบเจอกันนะคะ รักทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ และเราเติบโตสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ